ปีพุทธศักราช 2497 พระสังฆราชหลุยส์โชแรง สังฆราชสังฆมณฑลกรุงเทพ เชื้อเชิญคณะเยซูอิต โดยคุณพ่อเปโตรเชรุตตี ให้เข้ามาช่วยพระศาสนจักรประเทศไทย ในด้านการอบรมนิสิตนักศึกษา แรกเริ่มที่ทำการอยู่ที่ราชประสงค์ จนพุทธศักราช 2501 คณะเยซูอิตได้ย้ายมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เปิดเป็นโบสถ์ลักษณะบ้านไม้สองชั้น ชั้นบนเป็นโบสถ์ ชั้นล่างเป็นหอประชุม เมื่อจำนวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาและสัตบุรุษเพิ่มมากขึ้น จึงได้ดำเนินการก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ เริ่มใช้งานปีพุทธศักราช 2515 จนถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา 50 ปีพอดี นอกจากพิธีทางศาสนาตามวาระต่างๆ กิจกรรมของคณะเยซูอิตมีมากมาย โบสถ์เซเวียไม่ใช่เป็นเพียงสถานที่เท่านั้น ยังหมายถึงชีวิตผู้คนต่างๆ คุณพ่อเยซูอิตคอยยืนเคียงข้างนักเรียนนิสิตนักศึกษา และสัตบุรุษให้แสวงหาตัวตน แสวงหาพระเจ้า ขณะเดียวกันมองดูรอบกาย หาเพื่อนพี่น้องร่วมสังคม
ผมพ่อมิเกล อยู่ที่บ้านเซเวีย ก็ขอเล่าเรื่อง สิ่งที่พ่อประทับใจนะฮะในอดีตนะฮะ ก็มาเมืองไทยในปี 2509 นะฮะ นานมากตอนนั้นเป็นเณรใหญ่ ที่ประทับใจมากคือเป็นเรื่องมิตรภาพนะฮะที่ได้รับจากนักศึกษา แล้วก็เห็นการเสียสละ ความรับผิดชอบสูงของนักศึกษาโดยเฉพาะเวลาไปค่ายพัฒนารู้สึกน่าประทับใจมากๆก็เป็นเวลานึกถึงอดีตก็นึกถึง การเสียสละของนักศึกษาหลายๆคนนะฮะที่กล้ามีอุดมการณ์และก็ กล้าแสดงออกนะฮะ อย่างรอบคอบนะฮะ
ศูนย์เล็ก เป็นการรวมตัวของนักเรียนชั้นมัธยมปลายและนักเรียนสายอาชีวะ ศูนย์ใหญ่ เป็นการรวมตัวของนิสิตนักศึกษาระดับอุดมศึกษาตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ศูนย์บัณฑิต เป็นการรวมของนักศึกษาที่จบการศึกษาปริญญาตรี เพื่อต่อเนื่องอุดมการณ์และช่วยเหลือสนับสนุนด้านต่างๆ ให้แก่รุ่นน้องอื่นๆที่บ้านเซเวีย ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น New Man Club และต่อมาเป็นกลุ่มใหม่ ชื่อกลุ่มนักวิชาชีพคาทอลิก กิจกรรมอื่นๆ ได้เพิ่มไปสู่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ คนที่ถูกลืม เช่น โครงการเยซูอิตสงเคราะห์ผู้ต้องขัง โดยได้เยี่ยมผู้ต้องขัง และเป็นปากเป็นเสียงให้พวกเขา ต่อมาได้ปรับเปลี่ยนเป็นโครงการ IDC ช่วยเหลือเยี่ยมเยียนผู้ต้องขังชาวต่างชาติ ที่ถูกกักตัวอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซอยสวนพลู ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านเซเวีย งานส่วนใหญ่ให้ทุนการศึกษาแก่เด็กผู้ด้อยโอกาสในเขตชนบท เริ่มต้นโดยคุณพ่ออาฟองโซ โครงการเยซูอิตสงเคราะห์ผู้ลี้ภัย JRS และยังมีกลุ่มต่างๆ เช่น คณะพลมารี ที่นอกจากการภาวนายังออกไปช่วยเหลือผู้อื่น คณะวินเซนต์เดอปอล ช่วยเหลือคนยากจนบริเวณรอบบ้านเซเวีย อาสาสมัครครูคำสอน และกลุ่มคำสอนบ้านเซเวีย คณะนักขับร้อง ชาวหอ นอกจากมีหอพักให้เช่าในราคาถูก และยังมีทุนเพื่อช่วยเหลือให้สำเร็จการศึกษา
ผมได้เข้าอยู่หอพักบ้านเซเวีย ด้วยความกรุณาของคุณพ่อจิมแบรี่ที่ท่านเป็น อนุสาสกอยู่ณเวลานั้นเนี่ย คือถ้าถามว่าช่วงเวลาไหนในชีวิตที่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในความทรงจำของผมนะ ผมตอบได้ทันทีเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่อยู่ที่บ้านเซเวีย คือ มันเหมือน เด็กจากต่างจังหวัดอะแล้วก็เข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพเหมือนอะไรเหมือนนกน้อยที่หลงทางอ่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาอยู่ในบ้านที่แสนอบอุ่น เรามีปัญหาจากที่เรียน เรากลับมาที่บ้าน เราพบว่าเฮ้ยความทุกข์มันก็ผ่อนคลายความเครียดก็เบาบางลง
สมาชิกค่ายอาสาพัฒนา ในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสังคมในทุกมิติ ตั้งแต่มิติทางอุดมการณ์ ทางการใช้ชีวิต ตลอดจนค่านิยมต่างๆ ส่งผลให้การดำเนินชีวิตมีมิติทางศาสนาน้อยลง และการรวมกลุ่มทำกิจกรรมได้รับความสนใจลดลง ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผลกระทบจากการพัฒนาทางเทคโนโลยีการสื่อสาร การเลี้ยงดู การใช้ชีวิต และในปัจจุบันสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้คนมาโบสถ์น้อยลง
คนที่มาวัดอาจจะมีน้อย นักศึกษาจะมีน้อย แต่นี้เราจะทำยังไงถึงจะได้ออกจากที่นี่ ไปที่ที่เขาอยู่ แล้วก็พูดภาษาที่เขาพูด แล้วก็พยายามตั้งกลุ่มในที่นั่นที่เขาอยู่ สมัยก่อนนะเราก็เคยมีกลุ่มตามมหาวิทยาลัยนะฮะบ้านเซเวียที่เห็นมีที่บนบ้างเป็นศูนย์กลางแต่ว่ากิจกรรมใหญ่ก็อยู่ที่มหาวิทยาลัย ก็เราก็จะต้องพยายามทำเช่นเดียวกันนะการศึกษา
การใช้ชีวิตอย่าง มีเป้าหมายนะครับ การใช้ชีวิตที่ สมถะนะฮะแล้วก็การใช้ชีวิตเรียบง่ายตามแบบนักบุญอิกญาซิโอ ได้อธิษฐานวิงวอนพระเจ้า ขอความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ก็ได้เห็นสิ่งดีๆมากมายนะครับ ที่พระเจ้าอวยพรเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องสุขภาพต่างๆ
ได้ข้อคิดที่ดีครับผ่านทางบทเทศของคุณพ่อนั่นเองครับรู้จักคุณพ่อหลายๆองค์ครับก็ได้ให้คำสอนต่างๆครับที่เหมาะสำหรับการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ครับแล้วรู้สึกว่าการได้มาบ้านเซเวียก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆครับพอเรานึกถึงพระเจ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าพระองค์จะประทานแนวทางการแก้ไขมาให้เรา
มันทำให้เราได้กลับมามองตัวเองกลับมาฟังเสียงในใจเราว่า ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างแล้วก็มีพระเจ้า เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรายังไงบ้างนะคะ
และที่สำคัญเลยก็คือได้ในส่วนของ จิตใจที่ มีการสวดสายพระคำมากขึ้น มีการภาวนากับพระเจ้าสงบนิ่งกับพระเจ้ามากขึ้นทำให้เรามีความ ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นในชีวิตประจำวันในแต่ละวัน
จากปีที่แล้วการฉลองนักบุญอิกญาซิโอที่เน้นให้ค้นพบสิ่งใหม่ในพระเจ้า มีการเชื้อเชิญให้ช่วยกันมองหานิมิตหมายใหม่แห่งกาลเวลา มองภาพและหาหนทางเดินไปข้างหน้าของโบสถ์เซเวีย ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือและช่วยเหลือจากบรรดาสัตบุรุษเป็นอย่างมาก ดังนั้นในโอกาสข้างหน้าคงจะได้รับการเกื้อหนุนความร่วมมือจากทุกคนต่อไป
ก็เรื่องวัดก็จริงที่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนน้อยลงแต่ว่าจะเป็นเพราะโควิด แล้วก็อย่างคือ คนที่เริ่ม ฟังมิซาทาง โทรศัพท์นะฮะ แล้วก็ฟังมิซาที่พระสงฆ์เทศเก่งมิซาสั้นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปนั้นก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้คนอาจจะมาวัดน้อยลงนะเป็นไปได้นะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะกลับมาเพราะว่าเราเป็นชุมชนเราต้องพบกันนะฮะ เราต้องช่วยกันภาวนาด้วยกันนะฮะไม่ใช่ทางโทรศัพท์อย่างเดียวนะฮะก็หวังว่าในอนาคตก็จะได้มีสัตบุรุษกลับมาวัดมากยิ่งขึ้นนะฮะ เราดำเนินชีวิตเป็นชุมชนคริสตชนนะฮะที่ช่วยกันนมัสการพระเจ้าด้วยกัน
รู้สึกว่าสำหรับหนูเนี่ยการที่เราได้มาทำสิ่งเล็กๆในทุกอาทิตย์อะ มันรู้สึกทำให้หนูมีคุณค่ามากขึ้น